สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Boonnumpar Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอแหลงเป็นภาษาใต้หนึ่งวันค่ะ วันนี้ช่องเราจะนำสาระความรู้ดีๆมาฝากทุกๆท่านอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาบอกมาพูดภาษาใต้วันละคำให้ทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ ก่อนจะไปทำความรู้จักกับภาษาใต้ฝากกดติดตามช่อง Boonnumpar Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นฟันกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ งั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาทำความรู้จักภาษาใต้วันละคำกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ข้อเสนอคำว่า ปรือ แปลว่าอย่างไร สอง พันปรือมัง แปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง สาม ไม้ปรือ แปลว่าสบายดีไหม สี่ ว่าปรือ แปลว่าว่าอย่างไร ห้า ทำปรือ แปลว่าทำอย่างไร หก ดังชาวเทือน แปลว่าเสียงดัง เจ็ด ร่อยแรง แปลว่าอร่อยมาก แปด สวยนัด แปลว่าสวยมาก เก้า พี่บ่าว แปลว่าพี่ชาย สิบ แรง แปลว่าพูด สิบเอ็ด หายเบลอ แปลว่าสมน้ำหน้า สิบสอง โทรลบมาที่นะ แปลว่าโทรกลับมาที่นะ สิบสาม มาตา แปลว่ามาสิ สิบสี่ วางเวิร์ดโรไม้แปลว่าห่วงใยหรือว่าเป็นห่วงรู้ไหม สิบห้า รักนัดเนียน แปลว่ารักมากมาย สิบหก มาไมเด แปลว่าไม่มีนะ สิบเจ็ด วางเบลอไปเลย แปลว่าหายโง่ไปดิ สิบแปด เอิด แปลว่า กลาง หรือว่านักเลง สิบเก้า อรอ แปลว่าผู้หญิงไม่เรียบร้อย ยี่สิบ อาจ แปลว่าผู้หญิงไม่เรียบร้อยนักมาก ยี่สิบเอ็ด หรือ แปลว่าไม่อยู่กับรองกับรอย เงอะเงอะงะงะ ยี่สิบสอง ขาดหุ่น แปลว่าสติไม่สมประกอบ หรือไม่รู้เรื่อง ยี่สิบสาม ทำเท้า แปลว่าอย่ายุ่ง ยี่สิบสี่ ซับรับ แปลว่าพูดจาโกหก กลับไปกลับมา ยี่สิบห้า ขี้หก แปลว่าโกหก ยี่สิบหก หึงซ่า แปลว่าอิจฉา ยี่สิบเจ็ด แหลง แปลว่าพูด ยี่สิบแปด แลวัน แปลว่ามองหรือดูตะวัน ยี่สิบเก้า ไซ แปลว่าทำไม สามสิบ พันพรือลาว แปลว่าเป็นอย่างไรอีก สามสิบเอ็ด เวทนา แปลว่ามาจากคำว่าเวทนา หรือน่าสงสารดูไม่ได้ สามสิบสอง วิบ แปลว่าโมโห สามสิบสาม ไม่รู้วัน แปลว่าไม่รู้เรื่อง สามสิบสี่ เกือ แปลว่ารองเท้า สามสิบห้า แต่ว่า แร้แต่ว่า แปลว่า เมื่อวานนี้ สามสิบหก ต่อเช้า ต่อโปร แปลว่า พรุ่งนี้ สามสิบเจ็ด ต่อรือ แปลว่าวันมะรืน สามสิบแปด ต่อเรื่อง แปลว่าวันถัดไปของวันมะรืน สามสิบเก้า ได้แรงอก ได้แรงอก แปลว่าสะใจ ถูกใจ เป็นอาการแสดงออกถึงความรู้สึกพอใจอย่างที่สุดค่ะ นี่ก็คือภาษาใต้อย่างคร่าวๆเท่านั้นเองนะคะ ยังมีอีกหลายคำที่ยังไม่ได้นำมาแลงให้ทุกท่านได้รับฟัง ภาษาใต้มีหลายคำมากมาย ถ้าจะนำมาพูดให้หมดทุกคำ วันหนึ่งก็ยังพูดไม่หมดเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ